เดี๋ยวเรามาถักดอกเพื่อเพิ่ม เพิ่มความน่าชมของชิ้นงานนะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะไม่ ไม่ใส่ดอกก็ได้ก็ใช้งานแบบนี้เลยเนี่ย ก็จะเปิดแบบนี้ได้เลยนะ เป็น เป็นเคสยาหอมนะคะ ใช้ไหมพรมสามพายนะคะ ใช้สองเส้นควบก็คือจะดึงจากข้างในหนึ่งแล้วก็รอบนอกหนึ่งก็จะเป็นสองเส้นควบ ใช้เข็ม สองจุดศูนย์ เดี๋ยวถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้โซ่สิบครั้งปักเข็มที่โซ่แรก ควักไหมผ่าน ผ่านนะเพื่อ C ทำให้เป็นวงกลม ถักโซ่ขึ้นสาม แล้ว X นะคะ X ในห่วง X นะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ X ทำห้าห่วงนะคะ ตายแล้วไหมตัวนี้มันโดนมัดไปแล้ว อืม ไม่ได้ดูมันเป็นปม คงไม่สะดุดมั้ง ทำห้าห่วงนะคะ ห่วงสุดท้ายไป ไปจบในห่วงแรกจบเลยแล้วก็เนี่ยควักมานะ C ถักโซ่ขึ้นสอง แล้วถัก F นะคะลงในห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัก F ห้าหลักลงในห่วงนะคะ แล้วก็ปิดงานด้วยโซ่สอง แล้วก็ปักลงไปในห่วงเดิม แล้วเราก็ X จบ ถักโซ่สอง ไปปักเข็มในห่วงถัดไปนะคะ แล้วก็ถัก F ห้า หลักลงในห่วง ปิดด้วยโซ่สอง แล้วก็ X ในห่วงนะคะ ทำทั้งหมดห้าห่วงห้ากีบนะ ครบแล้ว X จบ ถักโซ่สองเพื่อที่จะเริ่มแถวใหม่ วันนี้เราจะปัก ตรงข้างหลังกีบนะคะ ตรงกลางเนี่ย ปักทะลุมานะ แล้วก็กดมันลงไป อันนี้เราจะเริ่ม เราจะเริ่มแถวที่สอง เราต้องต้องทำห่วงให้ก่อน X นะ ตรงตรงที่เราเชื่อมต่อตรงนี้เราไม่ได้ถักอะไรลงไปนะคะ มันเป็นการเชื่อมต่อเฉยๆ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้โซ่สี่นะ แล้วก็มาปักตรงกลางนะคะ จากข้างหลังนะ ให้มันทะลุลงไป แล้วเราก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำทั้งหมดห้าห่วง มันจะได้ห้าห่วงแหละ เพราะว่า อันเดิมมันได้ห้ากีบ อันนี้เป็นห่วงสุดท้าย ห่วงสุดท้ายเนี่ย ตรงนี้เห็นไหม อันนี้มันเป็นเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะ เชื่อมต่อ ให้เรามาจบในห่วงเลย ในห่วงแรก เนี่ยเราก็ ซี จบ แล้วเราก็ขึ้นโซ่ ขึ้นโซ่สอง แล้วเราก็ถัก F ลงในห่วง ที่เราทำไว้เมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำแปดหลักนะคะ แล้วก็จบด้วยโซ่สอง ก็ X ในห่วงนะคะ X ในห่วง โซ่สอง เราจะทำให้ครบทั้งหมด เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห่วง ห้ากีบ ทำให้ครบเลยนะคะ อันนี้ก็จบด้วยโซ่ สองนะคะ แล้วก็ ซี จบงานเลย โซ่สองไว้ก่อน เราลองไปเทียบ เทียบ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้เลย ให้ตัดออก ตอนนี้ก็เก็บไว้ด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วเราจะติดกาว ติดแล้ว แล้วด้านใน มันโบอย่างนี้ไม่ได้นะ เราต้องใส่เกสร จะใช้สีเหลืองนะคะ สามพายเหมือนกัน ใช้สองเส้นควบเหมือนกัน ถัก โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เอา สิบห้า ก็พอ สิบห้า ถัก เอฟ นะ นับลงมา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปักลงหลักที่สี่ ถัก เอฟ ไปจนสุดปลายโซ่เลย เข็มก็ยังใช้เท่าเดิมนะคะ สองจุดศูนย์ หรือจะใช้ สองจุดห้า ก็ได้นะ เพราะว่าไหมมัน พอมันมาควบกันแล้วเส้นมันจะใหญ่ ห่างได้นะคะ เราพับ พับเข้ามานะ พับเข้ามาแล้วเราก็ถักทับ เสร็จแล้วอันนี้ดึงนะ ดึง ดึงให้ตึงแล้วเราก็ตัด เสร็จแล้วถักโซ่สาม แล้วเราพลิกกลับนะคะ พลิกกลับปักลงตรงนี้นะ ตรงหัว F เนี่ยเลย โซ่สาม ปักลงตรงนี้เลย อ้าว สุดท้าย C จบ โซ่หนึ่งจบแล้วตัดออก นี้เราก็เก็บใหม่นิดนึง นะ แล้วก็มาเก็บใต้เสร็จแล้วเราก็จะพันม้วนม้วนม้วนให้เล็กนะ เพื่อที่เราจะได้ใส่ลงไปตรงช่องนี้ได้นะ ถ้ามันใหญ่ไปก็ลด ลดจำนวนโซ่ ลดจำนวนหลัก F นะ ของครูก็ เอ๊ะ ของครูจะใส่ได้ไหมเนี่ย เหมือนมันจะใหญ่นะ ใส่ได้ไหม นี่จะเป็นแบบนี้น่ะ นี่ ใส่ลงไป อุ๊ย ใส่ได้สิ มันต้องใส่ได้ มันจะใหญ่ไปเลยอ่ะ ก็คือก็กะจะให้มันลงแบบว่าลงไปพอดีแน่นๆเลยอ่ะ ยังไม่ทันได้ลงเลยแน่นแหละ เนี่ยแหละ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ บังคับมันอีกแล้ว ลงไปได้อยู่ ทากาวหน่อย ปั่นนิดนึง ถ้าใหญ่ไปลดลดขนาดได้นะคะ ลดขนาดโซ่แล้วก็หลัก F นะ นี่ ขืนใจมันนิดนึง นี่ พอได้นะ พอได้ พอไปวัดไปวาได้นะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้แหละทุกคน โอ้ย เหมือนกาวจะติดไม่ค่อยดีเลย กาวไม่ค่อยดีไม่เป็นไรเราเสริมได้ นี่นะ โอเค จบคลิปเคสยาหอมแล้วนะคะ เคสยาหอมไทยนะ